สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปชมใบไม้เปลี่ยนสีกันนะคะ อันนี้เราอยู่ในรถแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นข้างถนนนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ บางที่ก็จะร่วงเกือบจะหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็เพิ่งเริ่ม ก็จะมีสีเหลือง สีเหลืองทอง สีแดง แล้วก็สีส้มนะคะ อันนี้เราก็มาถึงวัดแล้วค่ะทุกคน มันเป็น เป็นวัดที่นักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยค่ะก็นี้เราก็จะพาไปเดินชมดอกไม้นะคะ ดอกไม้นานาพันธุ์ค่ะ ดูค่ะ สวยสวยค่ะ มีหลากสีค่ะ ดูสิคะ ดอกเล็กดอกใหญ่มีหมดเลยค่ะ นี่เลย เขาก็จัดจัดเป็นสวนเล็กๆไว้ให้คนถ่ายรูปค่ะ ไว้ให้คนไว้ให้คนที่มาเที่ยวกันได้ถ่ายรูปสวยๆกันตรงนี้ค่ะทุกคน ดูสิคะ นี่ อุ้ย มี มีรูปวัดด้วยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เขาจัดสวนอย่างสวยงามเลย ดูค่ะ ดอก ดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็เราก็จะเป็นทางขึ้นไปวัดค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวทางขึ้นก็จะมีดอกไม้ให้ชมด้านข้าง ให้ชมไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงนู่น นี่ค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ด้านข้างค่ะ เราก็จะเดินไปตรงหน้าวัดค่ะ หน้าวัดก็จะมีพวกนักท่องเที่ยวเขาจะรอไหว้พระกัน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน ลานก็จะกว้างมากเลยค่ะ จะเห็นวิวสวยๆ มีภูเขา โอ้ย เด็กน้อย <laughs> แต่งตัวยูกาตะสวยงามมากเลย นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ถึงปีใหม่นะคะทุกคน ถ้าปีใหม่คนจะแน่นมากกว่านี้เลยค่ะทุกคน นี่เห็นเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อย ผู้สาวสำน้อย <laughs> น่ารักแต่งตัวสวยงามมากเลย นี่ ตอนเช้าก็จะมีแดดนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีลม เดี๋ยวพอตกบ่ายมา ก็จะเริ่มมีฝนมีอะไรเข้ามาแล้วค่ะ ทั้งลมทั้งฝน เรายังไม่ได้ไปขึ้นกระเช้าเลย จะทันไหมนะ นี่เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะทุกคน พอไหว้พระกันเสร็จแล้วเราก็ออกจากวัดแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางที่จะไปขึ้นกระเช้าค่ะทุกคน ขึ้นกระเช้าเราก็จะไปดูใบไม้เปลี่ยนสีอยู่บนภูเขานะคะ เราต้องขึ้นกระเช้าไปเท่านั้นค่ะ ถึงจะเห็น ถึงจะขึ้นไปได้ค่ะ นี่ดูต้นไม้สิคะทุกคน ต้นไม้สูงมากเลย ดูสิคะ ต้นไม้เต็มไปหมดเลย นี่น้องฟุกุก็วิ่งไปวิ่งมา <laughs> ทำไมมะหมาเดินช้าจังเลย วิ่งมาหามะหมา นี่ค่ะ เราก็มาถึงตรงทางขึ้นกระเช้าแล้วค่ะทุกคน ไปขึ้นกระเช้ากันเลยค่ะ อันนี้พอเราขึ้นไปกระเช้าแล้วนะคะ เราก็จะดูวิวสวยๆอยู่บนกระเช้าค่ะทุกคน อันนี้เราก็ขึ้นมาแล้วค่ะ สูงมากๆเลย <laughs> ดูวิว ดูวิวจากข้างบนลงข้างล่างค่ะทุกคน ตอนที่ไปเมื่อวาน วันนี้ก็ใบไม้ก็ยังไม่ถือว่าเหลืองว่าแดงเท่าไหร่เลยค่ะทุกคน <coughs> ส่วนมากก็จะมีเขียว นี่ยังเขียวอยู่เลยใบไม้ ก็จะเป็น เป็นบางช่วงค่ะ แต่ว่าขึ้นไปข้างบนก็จะสวยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เริ่ม อันนี้เริ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นใบไม้เป็นสีแดง สีเหลืองทอง สีส้ม นี่ค่ะ ด้านข้างเรา ก็ชมวิวสวยๆไปด้วยกันค่ะ นี่สวยงามมากเลยค่ะทุกคน เริ่มสูงมากแล้ว นี่กระเช้าก็ขึ้นมาสูงๆ มองลงไปข้างล่างวิวก็จะสวยงามเลยค่ะทุกคน ดู โอ้ย ตรงนี้ค่ะทุกคนดู <laughs> สวยงามมากเลย นี่ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วตรงนี้ค่ะ นี่ อันนี้เราถ่ายอยู่ในกระเช้าค่ะทุกคน นี่ ขึ้นกระเช้าลอยฟ้าเราจะถ่ายอันนี้ ดูสิคะ มีเกือบทุกสีเลย นี่ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นข้างบนวิวข้างบนนะคะ นี่น้องฟุกุก็จะดูวิวมองลงไปข้างล่างชมวิว <laughs> นี่สวยงามเลย นั่งกระเช้า นี่ อันนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นวิวที่อยู่ข้างบนค่ะ ทั้งข้างบนบนภูเขาแล้วนะคะทุกคน นี่จะเป็นบรรยากาศข้างบนค่ะ นี่เรามองลงไปก็จะเห็นเป็นทะเล เห็นไหมคะ ทะเล ทะเลสวยงาม อันนี้ข้างบนก็จะมีสวน สวนสนุกค่ะ สวนเด็กเล่น นี่เอาไว้ให้เด็กเล่นกัน น้องฟุกุก็ไปเลยไปเลย ไปทางนี้เลย นี่เห็นแล้ว เห็นรถไฟแล้ว <laughs> เห็นของเล่น นี่ จะเล่นอะไรดีก่อนนะ นี่กำลังตื่นเต้นเนี่ย <laughs> น้องจะเป็นคนชอบรถไฟค่ะ เห็นรถไฟไม่ได้ วิ่งไปหาทันทีเลยค่ะทุกคน นี่ เหมือนพนักงานไม่อยู่ค่ะ นี่ พ่อก็บอกว่า เนี่ยเราขับรถกันไหม <laughs> น้องคุคุกลัวค่ะทุกคน <laughs> ก็ไม่กล้าไปนั่งคนเดียวค่ะ นี่ก็จะยืนแอบอยู่ข้างๆ แต่เหมือนจะตื่นเต้นอยากจะนั่งอยู่ แต่ว่าเพื่อนน่ะไม่กล้านั่งคนเดียว นี่ ก็ขึ้นมานั่ง นี่ <laughs> ขึ้นไปแอบมองอยู่ข้างบน อืม <laughs> นั่งกระดานลื่นลงมาเลย <laughs> นี่ จะไหลไหมนะ จะไหลไหมนะ <laughs> มันฝนตกค่ะทุกคน กระดานลื่นก็ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ นี่น้องก็เล่นเล่นเล่น <laughs> เล่นสักพักเราก็เดินไปถ่ายรูปวิวสวยๆค่ะ ถ่ายรูปวิวสวยๆอยู่ด้านบนกันค่ะ นี่ พื้นที่ไม่ค่อยไอ้นี่ค่ะ อันนี้เขาจะขึ้นไปชมวิวข้างบนนะคะทุกคน นี่จะก็จะค่อยๆไหลลงมาไหลลงมาเรื่อยๆ พ่อบอกว่าจะขึ้นไปไหม จะขึ้นไปดูวิวข้างบนไหม ไม่ ไม่ขึ้นหรอก เอาดูแค่นี้ก็สวยแล้ว ก็เลยว่าอย่างนี้ เราก็เลยไม่ขึ้นไปค่ะทุกคน แถมใกล้จะฝนจะมาแล้วด้วย ก็เลยบอกว่าเออดูแค่นี้แหละ ไม่ต้องขึ้นไปหรอก อืม ค่าขึ้นก็แพงด้วยค่ะทุกคน ขึ้นกระเช้ามาก็ตกไปคนละพันห้าค่ะทุกคน ต่อคนค่ะ ขึ้นค่าขึ้นกระเช้า นี่ พอเราขึ้นไปชมวิวข้างบนแล้ว เราก็จะลงไปข้างล่างแล้วค่ะทุกคน น้องก็เริ่มง่วงนอน <laughs> ตกบ่ายมาเดี๋ยวฝนก็กำลังจะมาแล้วค่ะทุกคน เราก็จะกลับแล้ว นี่ก็แวะมา อันนี้ก็จะเป็นทางลงแล้วค่ะทุกคน ทางที่ลงไปต่อคิวนั่งกระเช้าลงไปข้างล่างค่ะทุกคน นี่น้องฟุกุก็เห็นของเล่นไม่ได้ วิ่งไปดูค่ะ อันนี้เราก็กำลังจะลงแล้วนะคะทุกคน เรากำลังจะกลับแล้วค่ะ นี่ เรายืนต่อคิวอยู่ค่ะทุกคน กระเช้าก็ขึ้นมาแล้ว นี่เราจะนั่งกระเช้าอันนี้นะคะ ลงไปข้างล่าง นี่ สลับกับพวกที่ขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็จะลงไปข้างล่างค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน <laughs> นี่ กำลังจะเข้าที่มาจอดแล้ว เราก็รอสักพักแล้วเราก็จะได้ขึ้นกระเช้าแล้วค่ะทุกคน ขึ้นกระเช้า อันนี้ก็จะเป็นขาลงไปค่ะทุกคน ขาลง เราก็ถ่ายรูปวิวลงไปข้างล่างกันค่ะ นี่ชมวิวไปด้วยกันค่ะทุกคน นี่วิวสวยๆเลยค่ะ ข้างบนก็ใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีเยอะหน่อยค่ะทุกคน ก็จะมีเกือบทุกสีเลย นี่ ดูสิคะ อืม สวยงามมากเลยค่ะ อืม สวยงามมากเลย ต้นไม้บนภูเขา นี่ ถ้าเราไม่ขึ้นมาข้างบนก็ไม่ได้เห็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ เราจะอยู่ข้างล่างก็ไม่ค่อยสวยเหมือนวิวภูเขาข้างบนนะคะ นี่ แล้วก็ชมวิวไปเรื่อยๆ อื้อหือ ชมวิวไปเพลินๆไปด้วยกันค่ะ นี่ดูสิคะ สวยมากเลย อืม ถือว่าใช้เวลานานพอสมควรอยู่ค่ะ สักน่าจะได้สอง สาม สามนาทีได้อยู่ สามนาทีได้อยู่ค่ะ กว่าจะถึงข้างล่าง ใช้เวลานั่งกระเช้า ตอนนี้เราก็มาถึงข้างล่างแล้วนะคะทุกคน นี่สวนสนามกัน <laughs> กระเช้าที่ขึ้นไปข้างบน คนในนี้ก็จะโบกมือบ๊ายบายกัน <laughs> นี่ นี่กระเช้าก็จะเริ่มเข้าข้างในแล้วค่ะทุกคน เราก็ลงมาเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณสามนาทีได้ค่ะ เร็วมากเลยค่ะ กระเช้า นี่ เริ่มจะไม่ค่อยเห็นใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะ ถ้าลงมาข้างล่างจะไม่ค่อยมีเยอะเหมือนอยู่ข้างบนค่ะทุกคน ก็จะมีเป็นบางที่เท่านั้นค่ะ นี่ เราก็มาถึงข้างล่างแล้ว โอเคค่ะทุกคน พอมาถึงข้างล่างแล้วก็มาหาอะไรกินหน่อยค่ะ รู้สึกว่าหิวแล้ว อันนี้ก็จะเป็นที่ขายของค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโอเด้งค่ะทุกคน อยากกินร้อนๆ โอเด้งสักถ้วยไหม นี่ ราคาก็อยู่อย่างนี้ ราคาก็แล้วแต่เลยค่ะ ดูสิคะ พอเราซื้อโอเด้งกลับบ้าน แล้วก็มาขึ้นรถกลับบ้านกันค่ะทุกคนดูฝนก็มาลมอย่างแรงเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ